ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโทนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่ นอนวันน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาตาม พราน รำคันให้หัวใจคนเก่ารำคันให้นะหัวใจคนเก่าเงยมานั่งศกสองรักขอให้เจ้าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าเขตป่าแหลมเต้นบนหัวใจเคยลงทนมาหมดนี้ไปได้เฮ็ดจังได้นั้นหัวใจหัวแหงจังได้นั้นหัวใจหัวแหง
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่บ้านเราตำแย่ครับตำบลกุดชุ่มอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ มื้อนี้มาเยี่ยมชมครับคอกแพะเล็กๆของพ่อแหลมนะครับเนาะ ใส่พื้นที่หลังบ้าน ที่ว่างเปล่านะครับในการเลี้ยงแพะ สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมครับนอกจาก อาชีพรับจ้างทำงานก่อสร้างนะครับแล้วก็ทำไรทำนาทั่วไปทางบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่น เลี้ยงแล้วเพิ่นขายได้จริงบ่การซื้อขายแพะซื้อขายช่องทางจังใดนะครับเลี้ยงแล้ว แพะนี่เลี้ยงง่ายเลี้ยงยากประมาณใดนะครับ อาการเจ็บป่วยมีบ่นะครับ เป็นแนวทางพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ๆที่สนใจอยากเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะครับ ติดตามด้านในนำกันครับ ผมตามครับผม ตามเนาะครับเนาะ สวัสดีครับคุณแม่ครับ ดีเนาะครับเนาะ ขอเพิ่นอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวเขาจังเบิ่งกับ พื้นที่เล็กนิดเดียวครับหลังบ้านเนาะใส่เลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริมแล้วกัน
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแหลมสวัสดีเนาะครับเนาะเอิ้นพ่อแหลมเนาะครับเนาะ
ครับผม
จันดีฟาร์มแพะเนาะครับเนาะ
ครับเป็น
จันดีฟาร์มแพะครับ อ่ะด้านในเลยพ่อพาผมยางเขาด้านในเลยครับ
เป็นว่าต้มได้เลย
ครับ ตาเลี้ยงเมื่อนี้ก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่เนาะพ่อเนาะสำหรับแพะ
ครับขายมาเรื่อยๆนะ
ครับผม ตามครับนี่เป็นแพะของเพิ่น
นะครับ
รอบนี้ยังบ่หลายเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ออนไลน์ขายเอาไปหลายแล้ว
ขายออกไปเนี่ย
ประมาณ10 กว่าตัว
10 กว่าตัวเนาะครับเนาะทีนี้นำเป็นย่างๆไปแพะเพิ่นก็งามอยู่ด้วยแหล้วครับ
ใกล้จะออกแล้วครับ ประมาณอาทิตย์จะออกแล้ว
ครับ ไก่คอดเนาะ ได้แฝดได้หยังนี่ก็บ่อยอยู่เนาะพ่อเนาะ
อ้าว
สำหรับแพะ
แปด
ครับเอาข้อแรกเลยเนาะพ่อเนาะ เลี้ยงแพะเนี่ยที่ไปที่มาเนาะเฮาได้เอามาเลี้ยงนี่ จังไดครับเฮาจังไดเอามาเลี้ยงครับผม
ก็ ลูกแนะนำครับลูกแนะนำมาว่ามันดี ก็เลยมาเลี้ยงขยาย
ครับ อัน
เพราะว่า
ถามอีกได้พ่อลูกเฮานี่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนเนาะแพะเนาะ
แม่นเพิ่นมันเลี้ยงมาก่อนเพิ่นเลย ขยายออกจาก ของอันนี้ผมเขาเจ้าก็มา เลี้ยงของต่างหากนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับว่ารายได้มันดี
นี่นอกจากงัวจากควายเนาะพ่อเนาะ รอบนี้เหลือจักตัวพอแล้ว
ประมาณ12ตัวครับ
12ตัวเนาะครับเนาะ
ออกมาหัดกับ2ตัวแพะทั้ง
อยู่ด้านบนเนาะครับเนาะ
ครับทั้ง
เดี๋ยวจะไปถ่ายมึงก็ได้ครับ โอ้จับใจความจากพ่อเพิ่นคือลูกชายนี่เพิ่น
เพิ่นเคยเลี้ยงมาก่อน
เคยเลี้ยงมาก่อน
แม่น
ครับก็เลยว่ามันพอได้อยู่ก็เลยเอาให้พ่อเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แม่พอได้พอ ได้ขายได้ตัดใจ
ครับ
อ่า
แนวทางของมือใหม่เนาะพ่อแหลมเนาะ
เออ
กับพ่อแหลมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ระดับหนึ่งเนาะพอสมควรอยู่ดอก ผู้ที่จะเลี้ยงใหม่เนาะพ่อเนาะการเลือกซื้อแพะเนาะพ่อ เลือกซื้อแพะเข้ามาเลี้ยงนี่เนาะครับเฮาควรจะเลือกประมาณใดในความคิดเห็นของพ่อนี่แหละครับจากประสบการณ์ของพ่อเนาะครับเนาะ
ชุดแรกก็หาแม่พันธุ์มาก่อนครับแม่พันธุ์มาจาก4-5ตัวกับพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
ครับ
มันก็สิขยายเร็วขึ้นเพราะว่ามันแม่พันธุ์มันหลายตัวมันก็ออกทีละ2ตัวทีละตัว
ครับ ครับ
มันสิเร็วรวดขยายเร็วขึ้น
ครับ อยู่ที่คุณภาพนำบ่พ่อการเลือกซื้อแพะ
มันก็คุณภาพคือแม่พันธุ์มันดีนะครับ
ครับ
แม่ที่ดีมันก็ได้ราคาดี
ต้นโตดีแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรง
ใหญ่แน่ บัดเวลาเพิ่นคลอด ลูกเนาะครับเนาะมันก็จะได้สวยดึงดูดลูกค้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับมันก็ตัวสวยงามออกมาคนก็
ครับ ครับ
อยากได้นำ
ลงมาแล้วพอพันธุ์บ่ครับตัวนี้
อันนี้พ่อพันธุ์ลงมา
ครับ พ่อเพิ่นก็เรียนก็งามพอสมควรของเพิ่นอยู่ดอกครับ
เรียบร้อยเพิ่นว่า
สำหรับแนวทางการเลี้ยงแพะของพ่อแหลมเนาะพ่อแหลมสิเฮ็ดไปในแนวทางจังไดครับพ่อ
ก็หาแม่พันธุ์ของเจ้าของล่ะครับ สะสมมาบ่ต้องไปซื้อของผู้อื่น
ครับ
เพราะแม่พันธุ์เฮามันก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
ขายแต่ตัวเถิกตัวแม่เฮาเอาไว้แต่สะสมเป็นแม่พันธุ์
โอ้ครับ
มันก็สิได้ขยายไป
เฮาฮู้จัก
หลาย
นิสัยการอยู่การกินของเพิ่นแล้วเนาะสำหรับชุดแรกที่เฮาซื้อเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ แม่เฮาซื้อเฮาจักนิสัยมัน
พวกตัวผู้ตัวใดเฮาก็จังแบ่งขายไป
แม่นจังขยายออกเอาตัวแม่ไว้เฮ็ดแม่พันธุ์
เดี๋ยวมาพี่นะครับพ่อครับ ครับ โอเค ผมยันเสียงมาเข้ากล้องนะพ่อเอา นั่นคือส่วนแนวทางของการเลี้ยงเนาะพ่อแหลมเนาะ
ครับครับ
และพวกเรื่องอาหารนี่เนาะพ่อเนาะสำหรับอาหารที่แพะกินได้ในท้องถิ่นเท่านี้ครับมีอย่างแน่พ่อแหลม
มีหญ้ามีเฟียงมี หางกระเสียมเป็นแหน่บ่ให้กินหลาย
ครับ
ประหยัดต้นทุนเราลงนะ
ครับ กินได้หลายอย่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
คือเฟี้ยงนี่แหละเฟี้ยงเฮานี่
ครับ
กินทีเล็กทีน้อยอ๋อยัง
ครับ อ่ะเบิ่งแพะไปนำ
ส่วนหญ้าเฮากินมื้อละรอก็พอแล้ว
รอเดียวเนาะ
แม่นรอเดียวนี่ล่ะนี่คือเห็น
ครับ ไม่ไรเนี่ยเสริม
เนี่ยผู้ใดเพิ่นบอกเปียวก็เปียว
โอ้โอ้ง่ายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ในบ้านเขาเจ้า เอาได้เด้อว่า
ครับ
เฮาก็ไปเอามา
แจ๋วพ่อแจ๋วเสริมแน่เล็กน้อยเนาะ แต่เลี้ยงมันอีก2 ปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ2 ปีแล้วครับ
เฮาขายแพะจำได้บ่ประมาณจักตัวแล้ว
ประมาณ20กว่าตัว ขายแต่ลูกมันออกมา
ครับ
แม่พันธุ์เขาเจ้าก็ให้ไปอยู่เขาเจ้าอยากได้แม่พันธุ์มัน ก็ให้ไปเนี่ยบ่ให้ไปเบิด
ครับ แสดงว่ารายได้ก็ดีพอสมควรอยู่เนาะพ่อเนาะ อ่ะเบิ่งครับคอกเล็กๆก็เสริมกันไปกับอาชีพอื่นเนาะครับเนาะ
ทำนาเฮ็ดนาก็ยังเฮ็ดนาเฮาก็ เลี้ยงเสริมนำนะครับ
บาดนี้เฮาไปเบิ่งคอกจักหน่อยพ่อแหลมหาผู้เลี้ยงใหม่เพิ่นอยากเห็นเนาะประมาณลงทุนสีหลายบ่นะครับในการเฮ็ดที่เขาเอิ้นว่าที่อยู่อาศัยเนาะครับเนาะ
อยู่ใส่
ครับ นี่ครับ
เขาเบิ่งน้องน้อย
ด้านบนครับเดี๋ยวจังสิไปถ่ายเบิ่งชุดนั้นไปให้ลูกแฝดเนาะพ่อแหลมเนาะ
ลูกแฝดครับ
อ่ะนี่แหละคอกแพะแบบบ้านๆประมาณนี้แหละครับ
บ้านเฮานี่ล่ะ อันแมวว่าเฮาก็เขาแยกไปซะก่อนเพราะว่าย่านตัวใหญ่ไปส้นมัน ให้มันแข็งแรงเขายังปล่อยลงมาครับ
อันนี้เป็นของงัวเก่าหรือจังไดพ่อแหลม
ที่แรกเป็นของงัวครับ
ครับ
เป็นของงัว ตัวนั้นก็ห้างหัวอาหารมัน
ครับผม ง่ายๆเนาะ ครับด้านโน้นกับมีแปลงปล่อยแหน่จังหน่อยเนาะพ่อแหลมเนาะ
เอาไปผลไปกินยาคน
ด้านนอกก็ได้คือกัน
นอกก็ไปได้อยู่คนปล่อยไปแล้ว เฮ็ดมากออกไปกินครับ
ครับ โอ้2 ปีนี้
มันแดดมากกับเบื่อนอนทั้งนี้
ครับ
มันฮ้อน
2 ปีก็ได้ขาย20กว่าตัวเนาะพ่อแหลมเนาะ
ขายดีอยู่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่มันออกบ่ทัน
<laughs> แต่ว่าท่านเพิ่นเนาะ
บ่ทันเพิ่นว่าลูกค้า
ผมพาพี่น้องมาเบิ่งกันแม่เพิ่นออกลูกนี่จังหน่อยครับนะนี่คือชุดได้ลูกแฝดเนาะพ่อแหลมเนาะ
ครับลูกแฝด
นี่ก็สิเป็นเงินอีกเลยตัวนี้
เป็นเงินเนี่ยผู้หนึงแม่หนึงนี่
เพิ่นเริ่มซื้อเฮาตั้งแต่หลังคลอดนี่ประมาณจักเดือนผู้เพิ่นมาซื้อครับ
ประมาณ5-6 เดือนนะครับ
ยานมขายได้เนาะครับเนาะ
แม่นๆ
ผู้ไปเลี้ยงกับบ่โดนก็ได้
บ่โดน
ได้ทับได้หยังกันเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
แม่น
นี่แพะได้ลูกแฝดได้ลูกแฝดกับมูลค่าก็เพิ่มคูณสอง
เพิ่นสองเนี่ย
ครับ
ถือว่าดวงดี <laughs> ได้สอง
เฮาไปยังต้องแยกไว้จังซี่พ่อสำหรับ
ย่านเพราะว่ามันลูกมันบ่แข็งแรงย่านโตไปมันสิมาส้นมันนะ
ควรจะมีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ผู้ นี่แหล้วเนาะพ่อกันผู้คลอดลูกใหม่หรือตัวท้องก็เฮ็ดคอกย่อยคอกซอยจังซี่เนาะครับเนาะ
ไว้มันซะก่อนเพราะว่าตัวผู้ตัวหยังอื่นมันสิบ่ว่าคมมันหยังนะ
เกิดการสูญเสีย
แม่น
อ่ะครับ
เฮาต้องป้องกันซะก่อน
อ่ะพี่น้องเห็นด้านบนแล้วเนาะเรียบง่ายครับ
เลี้ยงง่ายครับเพื่อสนใจก็มาเบิ่งได้นะ
เฮ็ดซ้ำนี่ก็เลี้ยงได้แล้วครับ
บ่แต่เฮ็ดหลายดอก
อ่ะพอเข้าไปด้านล่างครับบัดสิได้ เบิ่งด้านล่างน้ำ อยู่นี่แหละพ่อยืนอยู่ห่มนี่แหละครับมันแดดเนาะเขาจับภาพไปพี่เอาก็ได้ ครับเพิ่นก็เล่นน้ำเพิ่นแปลงซี่เอานี่เนาะพ่อแหลมก็ยิแปลงไฟเล็กๆน้อยๆนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ให้เพิ่นได้หาเดินเล่นย่างเล่นด้านโน้นก็เป็นแปลงหญ้าพ่อเพิ่นว่ากับ
แปลงหญ้า
ปล่อยเลี้ยงได้อยู่ ครับ อาการเจ็บป่วยของแพะนี่เฮาต้องระวังหยังแหน่พ่อแหลมสำหรับผู้ที่เลี้ยงครับ
ก็ยามฝนตกเนี่ยมันจะเป็นหวัดครับเป็นหวัดเนี่ยเฮาก็เฮ็ดให้มันไปตากฝน
ครับ
ก็บ่ได้บอกมันยากหรอกมันแล่นขึ้นเองมัน
รู้จักเองเนาะครับเนาะ
แม่นจักคือหยังนี่
กับใส่ใจ
ยามฝนนี่โอ๊ยมันแล่นขึ้นคราวเดียว
รายละเอียดต่างๆเนี่ย
บ่ได้ว่ายาก
ครับ
อืม นั่นแหละครับ
พวกโรคพยาธิเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
นั่นไงว่าปีละเที่ยเฮาฉีดยา พยาธิเฮา ยาบำรุงเฮาเนี่ยเสริม
ก็เบิ่งกันไปตามอาการเนาะพ่อเนาะ
แม่นไปตามอาการมันเฮาดูแลมัน
พอเอานี่ละพ่อแหลมแพะเฮาก็ตัวใหญ่พอสมควรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันน้ำหนักแรกคลอดนี่พ่อเคยสั่งเบิ่งบ่หรือกาเบิ่งประมาณเท่าใด
มัน โลนี่ครับได้โลอยู่
โลอยู่เนาะ
ได้เพราะว่ามันสมบูรณ์เด้
ครับมันสมบูรณ์เนาะครับเนาะ โลกว่าเนาะครับเนาะ
โล ไปนั่นนี่ล่ะ
ครับ นี่ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาตัวใหญ่เนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นออกมาก็สิ สมบูรณ์เลย บ่ค่อยเป็นโรคเป็น รอยเป็นหยังนะออกมาก็สมบูรณ์เลย
ครับ
ทุกตัว บางข้อก็ยอมมันตายก็มีครับ
ถ้าเฮาบ่พอแม่นบ่
ตายไปขาเป๋ขาหยังไปแล้วอ่อนแรง
แต่เลี้ยงมานี่2 ปีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ของเฮามีการ ล้มป่วยเจ็บตายหยังให้เห็นบ่พ่อ
บ่
บ่มีเนาะครับเนาะ เอาครับ
เป็นหวัดธรรมดาเฮานี่ล่ะรักษาก็เซา
ครับ ตามอาการเนาะครับเนาะ
แม่นตามอาการ
เยี่ยมครับผม นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ดีเนาะครับเนาะการนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีเข้ามาข้างต้นข้างแรก ก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้เลี้ยง นะครับสำหรับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับน่าสนใจอยู่ครับผม เอามื้อนี้ก็รบกวนพ่อแหลมมาด้านเนาะพ่อแหลมสำหรับผู้จะเลี้ยงแพะนี่ เท่าที่พ่อเฮ็ดนี่มันก็มีรายได้จริงอยู่เนาะ
ครับครับได้
ถ้ามีพื้นที่มี
มี
ความพร้อมพ่อเลี้ยงอยู่เนาะพ่อ
แม่นแม่น ครับ
กับพ่อเลี้ยงติมไว้อยู่เนาะ
ก็อยากถึงไว้อยู่เด้
ครับ แจ๋วครับมื้อนี้เนาะก็ ใครอยากมาเยี่ยมชมเนาะผมก็ติดเบอร์โทรพ่อเพิ่นไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพื่ออยากมาเบิ่งมาชมหรืออยากได้ไปเลี้ยง หรืออยากมาเบิ่ง
มาได้มาได้
หรืออยากมาเบิ่งสักวันจังซี่ก็ได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
เอามาเบิ่งก่อนก็ได้เออครับครับบ่เป็นหยัง
เบอร์โทรนะครับเด้อ061ครับ082 2499นะครับ061 082 2499เนาะครับพิกัดบ้านเราตำแย่เนาะพ่อเนาะ
วันต้นแง่หมู
ตำบลกุดชุ่มครับ
3
หมู่3ครับอำเภอกุดชุ่มเด้อพี่น้อง บ่ไกลอำเภอไปหรอกครับพี่น้องเขา
ประมาณกิโลนี่แหละ
มาเบิ่งได้ครับมื้อนี้ข้อมูลใดผมแนะนำไปครับพ่อแหลมผิดพลาดเนาะพ่อแหลมเนาะ ก็ขออภัยพี่น้องครับทางผู้สนใจอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับกับการทำไรทำนาหรือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยากลองเลี้ยงแพะเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับมันเลี้ยงง่ายครับบ่ได้ลงน้ำลงได้
เออ ครับ
<laughs> หายังไงกินก็ง่ายกินไปเบิด
ครับครับครับเอา
เออ ดีอยู่
ใบกงใบกล้วยว่าเหลือเนาะคันปล่อยเขาเนาะ
กล้วยมื้อนี้กินเบิดน่ะ
ครับ เอามื้อนี้ก็ลาไปเนาะพ่อเนาะ จนกว่าสิพ้อกันใหม่ โอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ